สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ตามกันต่อครับสำหรับฮานอยนะครับ วันนี้เด่น แปดสิบ ครับ มากับ เก้าหนึ่งสามหก นะครับ แปดมา แปดสิบ ครับ แปดเก้า แปดหนึ่ง นะครับ แปดสาม แปดหก ศูนย์มา ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก นะครับ หลักร้อยเจ็ดครับผม เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดหก เจ็ดศูนย์เก้า ครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หก นะครับผม เน้นไปที่ แปดศูนย์ ครับ แปดเก้า แล้วก็ ศูนย์เก้า เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เลขสวย เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม กรกฎาคมครับ